สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ วันนี้เดินทางมาหาเซียนส่องดาว นะครับ เอฟ ซี กระทามกันเขามาหลายท่านผู้ชม นะครับงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับงวดที่ผ่านมานะครับชุดบน นะครับเซียนส่องดาวนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าแม่นอยู่ได้อพี่น้องเด้อ นะครับชุด สาม ตัว หก สี่ เจ็ด นะครับหก สี่ เจ็ด หก หลักร้อย นะครับเพิ่นเน้นเพิ่นเด่นให้เลยพี่น้องชุด สาม ตัวนะครับถ้าเฮาตัดเฮาก็จะได้ หก สี่ สี่ หก แล้วก็ สี่ เจ็ด แล้วก็ หก เจ็ดนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่เน้นที่ สี่ เจ็ด พี่น้องจับคู่ไม่เข้า นะครับแล้วก็งวดก้อนครับชุด สาม ตัวนะครับเพิ่นเน้นให้ ห้า สี่ หก นะครับงวดก้อนถ้าเฮาตัดเอาก็ได้ห้า หกตรงๆนะครับชุด สาม ตัวเพิ่นถ้าตัดนี่ก็ถือว่าแม่นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับแล้วก็ชุดบนนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ห้าแปด นะครับห้าแปดตรงๆนะครับแต่ว่า มาล่างนะครับห้าแปดมาล่างให้บนมาล่างก็ถือว่าไม่เข้า นะครับแต่ว่าชุด สาม ตัวชุดเน้นเพิ่นหก สี่ เจ็ด หลักร้อยหก นะครับ หลักสิบสี่ นะครับโอ้เสียดายหลักหน่วยเพิ่นให้เจ็ดนะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าตัดในชุด สาม ตัวเพิ่นก็ถือว่าแม่นอยู่พี่น้อง มาหอดแล้วอยู่บ่น้อนะครับคือเป็นสีเงียบๆนะครับบ้านเซียนส่องดาว นะครับอยู่บ้านบ่น้อพี่น้องเนาะเออ บรรยากาศมื้อนี้ท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี ก็มักบรรยากาศบ้านเซียนส่องดาว นะครับดินเพิ่นดีดีพี่น้องเบิ่งเพิ่นปลูกปลูกข้าวโพด ท้องฟ้ามืดครึ้มเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ นะครับเพิ่นปลูกข้าวโพดนะครับ นี่ก็รุ่นใหม่ที่เพิ่นปลูกนะครับผม บ้านเพิ่นร่มรื่นพี่น้องร่มรื่นนะครับเพิ่นก็ปลูก พืชผักสวนครัวนี่แหละพี่น้องนะครับ บรรยากาศบ้านเท่ากับมักที่พี่น้องบ้านเพิ่นร่มรื่นต้นไม้หลาย นะข้าวโพดพี่น้อง นะครับจากน้อยเพิ่นก็ปลูกผักเสียนเต็ม เออ มีเห็ดปวกบ่เนาะช่วงนี้เนาะ เออ ได้ไปหาเห็ดหาหยังในบ่
บ่ได้ไปไสเลยครับ
เอ้าเจ้าหลงได้ลูกแล้วตัวนี้
ครับ
เออ เจ้าบุญหลงเพิ่นได้ลูกแล้วนะเมียวเมียวหน่อยมานี่เร็ว เร็วเร็วเร็วนี่เร็วเร็วเร็ว มานี่เร็ว มานี่เร็วลูกมานี่เร็วลูกลูกเจ้าหลงตัวนี้ ลูกเจ้าหลงตัวนี้ เจ้าหลงเพิ่นได้ลูกแล้ว <laughs> เห็นบ่ได้พี่น้อง ลูกเจ้าหลง คือได้ดมยาเนาะ อืม โอ้ นะครับ สวัสดีครับเซียนส่องดาวครับ
สวัสดีค่ะ
เอาพี่น้องวันนี้วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดินทางมาหาเซียนส่องดาวนะครับบ่าวเฒ่ากะมีน้ำใจไม่ให้เซียนเพิ่นนำนะครับผม ขอบคุณหลายๆเซียนส่องดาว นะครับท่านผู้ชมเออ น้ำใจเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเนาะ <laughs> เออ บ่าวเฒ่ากับบ่โชคบ่หมานหลายดอกท่านผู้ชมเอ้ยนะครับแหม นะครับ ชุดสามตัวพี่น้องอันนี้งวดที่ผ่านมาแล้วก็สองตัวนี่ไหม ห้าแปด ห้าแปดตรงๆแต่ว่าให้บน
ครับ
นะครับจับไปผมนะครับผม ห้าแปดตรงๆแต่ว่าให้บนนี่แล้วชุดนี้พี่น้องนี่ หกสี่เจ็ดนี่ไหม โอ้เพิ่นเน้นถ้าเป็นหกสี่หกนี่พี่น้อง นะครับแต่ว่าถ้าเขาตัดเอาก็ได้อยู่พี่น้องสี่หกหกสี่ นะครับงวดก่อนกะห้าสี่หกเนาะ
ครับ
งวดก่อนนี่ห้าสี่หกถ้าเขาตัดก็ได้ห้าหก เออ เอา เอาชุดบนก่อนเนาะ
ครับ
งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้พี่น้องเด้อ นะครับมาฟังมาชมน้ำกันเมียวมานี่เร็ว เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็ว โอ้พี่น้อง มานี่เร็ว
อยากเฟีย
เอา เฮ้
มีหยังล่ะ
เซียนส่องดาวเขียนให้เลยนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้ไปเก็บเห็ดได้บ่ช่วงนี้
บ่ได้ยันไม่ออก ค่าอยู่นำผู้เฒ่า
อ๋อผู้เฒ่าบ่สบาย
ผู้เฒ่า มัน
อ่า
สายเพิ่นยังอั่นหัดย่างอยู่
อ่า เอาชุดบนไปก่อนเพิ่นเขียนไว้แล้วพี่น้องอ่า ไม่เพิ่นเขียนให้เหมียวมีเหมียว เหมียวนี่แล้ว ชุดบนพี่น้องชุดบน
เรียกก็สิวันนี้สิว
เลขเด่นเลขวิ่งหกกับเจ็ดได้พี่น้องเด้อนะครับ งวดที่ผ่านมาเนี่ยครับเลขเด่นเพิ่นบ่มาเด้พี่น้องแต่ว่าหันมาชุดสามตัว นะครับถ้าเฮาตัดเอาในชุดสามตัวตัวที่เพิ่นเน้นนะ คืองวดห้าสี่หกงวดก่อนนี่ถ้าเฮาตัดเอาก็ได้ห้าหกตรงๆ นะครับแล้วก็งวดที่ผ่านมานี่ครับท่านผู้ชมนี่ นะครับหกสี่เจ็ดตัวที่เพิ่นเน้นให้เลยนี่ นะครับถ้าเฮาตัดเอานี่ครับก็ได้หกสี่สี่หกอยู่พี่น้อง นะครับแต่ว่าจับคู่บ่เขาได้พี่น้องเด้อห้าแปดให้บนมาล่างก็ถือว่าไม่เข้านะครับชุดล่างบ่เขาแต่ชุดบนถ้าเฮาตัดเอาชุดนี่ก็ถือว่ามาสี่หกหกสี่นะครับคืองวดห้าสี่หกงวดก่อนนี่เพิ่นให้ห้าสี่หกถ้าเฮาตัดเอาก็ได้ห้าหกท่านผู้ชม
ทำนี่นะ
อ่าท่านผู้ชมอืมเอาให้เส้นซองดาวบอก เอฟ ซี เพิ่นนะอ่าได้ครับผมอ่า
บน
ครับ
วิ่งหกกับเจ็ด
ครับ
เน้นที่หก
วิ่งบนครับ
สาม สามตัวแปดหกสองแปดหกสามตัวเน้นคือแปดหกสาม
เน้นแปดหกสาม
ครับ
ครับ
แล้วก็สองตัวหกสองหกสามหกศูนย์หกสี่ถ้าเจ็ดมากก็คือเจ็ดสองกับเจ็ดสาม
หกสี่จะมาอีกป่ะครับ
ครับ
<laughs> งวดที่แล้วออกหกสี่หกนะพี่น้องก็ยังจะติดหกสี่อีกดิ
ว่าเนี่ย คิดว่าสิบ่ฮอดดอกแต่ว่าวางตามสูตร
อืม โอ้ถ้าเป็นเจ็ดสี่นี่จะบ่งามกว่าบ่หรือจังไดถ้าเจ็ดมาเจ็ดถ้าเจ็ดมาคือเจ็ดสองเจ็ดสาม
คิดว่าเลขเลขสี่น่ะสิบ่ฮอด
ครับอืมแต่ว่าแต่ว่าก็ติดหกสี่ไว้ตัวเก่า
ครับที่ไป ครับเพราะสูตรมันมาจั่งซั้น
อื ม นะครับ
มันมีตัวตัดอยู่
อืม
<laughs>
เน้นคักๆคือคู่ไหนครับ
มันก็เหลือสี่หาง
อ่า
ถ้าตัดออกมาแล้ว
อ่า
เหลือสี่หาง
ครับคือหกสองหกสามเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสาม
ครับ ครับ
ฐาเน้น
ครับ
อืม
แต่เราวางตามสูตรเลย
อ่าลงให้ตามสูตร
ครับ
อ่าคือว่าเน้นหลักหกทำชมเล็กเด่นเล็กวิ่งนะครับผม
ครับ
อ่าเส้นซองดาวด้วยพี่น้องเด้อนะครับหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นแนวทางพี่น้องนะครับถ้ามักถ้าชอบนี่เข้าไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้ได้เด้อพี่น้องเด้อชุดบนก็หาไว้ได้
ครับ
นะครับเพื่อเข้าได้เลขรางวัลเลขท้ายสามตัวหรือเพื่อเข้าได้โชคไงพี่น้องนะครับชุดสามตัวเพิ่นให้นี่แปดหกสองนะครับกับแปดหกสามนะครับเพิ่นเน้นให้ชุดที่แปดหกสามตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อแปดสามแปดหกนี่เขาก็ตัดไปนำ
หมุนหมุนเอา
เออ เพราะว่านี่งวดที่ผ่านมานี่ถ้าเขาตัดเอาชุดนี่เห็นป่ะพี่น้องชุดเน้นเพิ่นนี่งวดก่อนที่กันนะครับงวดก่อนกับหาสี่หกที่เพิ่นให้นะครับถ้าเขาตัดเอาก็ได้หาหกนะครับงวดนี้ถ้าเขาตัดงวดที่ผ่านมาถ้าตัดเอาก็ได้หกสี่สี่หกพี่น้องได้สี่หกงวดนี้ตัวเน้นตัดไว้นำถ้าบ่มักชุดที่เพิ่นจับให้นะครับตัวเน้นคือแปดหกสาม แปดสาม แปดหกเขาตัดเอานำด้วยพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดมักชุดที่เพิ่นจับคู่ให้กะหกหกสอง หกสาม หกศูนย์ หกสี่ถ้าเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม
ครับ
หลักหกเน้นหกสองกับหกสาม
ครับ
หลักเจ็ดเน้นเจ็ดสาม
ครับ
เท่านั้นแต่ว่าถ้าจะเอาสี่คู่หกสองหกสามเจ็ดสองเจ็ดสาม
ครับ ครับ
สี่คู่นี้
สี่คู่นี่
อ่าหลักร้อยงวดนี้แปด
หลักร้อยนี่คิดว่าน่าจะมีแปด
อ่า งวดที่ผ่านมานี่หลักร้อยเพิ่นคือหกกับหนึ่ง
ครับ
อ่า หลักร้อยหกกับหนึ่งงวดที่ผ่านมาหกมาอยู่เนาะ สี่กับมาหลักสิบพี่น้องงวดที่ผ่านมาเนี่ยแต่ว่าเพิ่นไปจับใส่เหล็กเด่นเหล็กวิ่งเพิ่นงวดที่ผ่านมาเจ็ดกับแปด
มาเก็ตหลายคนเนาะ
อ่า อืมนะครับห้าแปดนี่พันให้บน อ่าห้าแปดนี่พันให้บน อืมท่านผู้ชม ห้าแปดให้บน นี่ท่านผู้ชมใช่ละ หก หกสี่เจ็ด อ่า นะครับหกสี่เจ็ด ห้าแปดห้าแปดให้บน <laughs> ห้าแปดตรงๆเนาะปาดที่น้องห้าแปดนะ
ครับ
ห้าแปดตรงๆให้บนผันมาล่างก็ถือว่าบ่เขาดอกพี่น้องบ่ได้ว่าเขาเด้อพี่น้องเด้อนะเพราะว่าเพิ่นให้บนแต่ว่าถ้าเฮาติดไว้นะถ้ามักกะติดหาลอตเตอรี่ไว้พี่น้องนะเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ นี่ถ้าเฮาหาลอตเตอรี่ไว้กะเป็นตัวรองดอกเพิ่นไปเน้นแปดสี่
ครับ
นับหลักแปดถ้าเพิ่นเน้นแปดห้านี่ แปดพันมาล่างนะครับท่านผู้ชมแปดพันมาล่างเพิ่นใส่ห้าแปดตรงๆเลย นะครับ เอาชุดล่างเดี๋ยวรอก่อนเนาะ
ครับ
เอาชุดบนพี่น้องชุดบนเฮาก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้อง แปดหกสอง แปดหกสาม นะครับเพื่อเฮาได้โชครางวัลเลขท้ายสามตัวหรือหาได้โชครางวัลใหญ่พี่น้องเป็นแนวทาง นะครับบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ซื่อๆคือเบาเถาว่าแต่ว่าถ้ามักถ้าชอบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้องนะครับแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับเลขเด่นเลขวิ่งหกกับเจ็ดเพิ่นยังเน้น เน้นหลักหกพี่น้องเน้นที่หลักหกอ่า เอานะครับขอบคุณเซียนส่องดาวครับผม
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณแม่ป้า พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคน สุขภาพแข็งแรงนะครับผมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ